คุณเป็นหรือไม่ไลฟ์แล้วไม่มีคนดู ผมก็เป็นเหมือนกัน เฮ้ยไม่ใช่ ผมเคยเป็นเหมือนกัน แต่บุ๋มรู้เทคนิค สาม ข้อไลฟ์สตรีมเกมยังไง ให้คนดูในปี สองพันยี่สิบห้า กดหัวใจคลิปนี้ เติมไฟแล้วไปดูกัน หนึ่ง ไลฟ์เกม mass mass เช่น Roblox map ดังๆ อย่าง Grow a Garden เก้าสิบเก้า คืน หรือ map อะไรก็ตามที่คนดูสามารถเล่นกับเราได้ เดี๋ยวบุ๋มจะทำคลิปสอนให้คนดูเข้ามาเล่นใน Roblox ได้ยังไง คลิปหน้า สอง อ่านคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์หัวใจหลักในการเป็นสตรีมเมอร์ คุณห้ามเมินแชทเด็ดขาด เพื่อให้คุณและคนดูมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกัน ไม่เชื่อครับโม แล้วจะโอเคบอกและข้อที่สำคัญที่สุดข้อ สาม คือพวกคุณต้องมีจอมอนิเตอร์ สอง จอ ไม่งั้นเราจะเล่นเกมไป อ่านคอมเมนต์ไปไม่ได้ หรือจะเอาไว้ทำงานตัดต่อก็สะดวก ไม่ต้องคอยสลับหน้าต่าง เพิ่ม productivity และ multitasking ดีขึ้นมาก แล้วพี่ผมใช้จออะไรอยู่อ่ะ จอที่ผมแนะนำคือแบรนด์ของซัมซุงบุมใช้มา สาม ปี ไม่มีงอแง ไม่มีdead pixel สักจุด และผมแอบไปเห็นว่าจอมอนิเตอร์ซัมซุงราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท จอเดี๋ยวนี้มันถูกขนาดนี้แล้วเหรอพี่ ยังไม่พอ ทุกวันอังคารถึงศุกร์ก็มี flash sale อีก โปรนี้มีแค่เดือนกันยายนนี้เท่านั้น ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือน จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ สุดจะยอด โปรนี้มีแค่เว็บไซต์ ซัมซุง ดอท คอม หรือ Samsung Shop App เท่านั้น
จะทำงานเล่นเกม หรือเรียนจะหนึ่งจอก็ไม่พอแล้ว
รีบไปจัดกันอีกหนึ่งจอเลยที่ ซัมซุง ดอท คอม หรือ Samsung Shop App ก่อนหมดโปรนะครับ